สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับเช้านี้ ทีมงานเฮาก็มาหอดจอดถึงแล้วครับ เขานอนพักในศาลา ศาลาก็กว้างขวางดีพี่น้องครับแต่พื้นที่ที่ตั้งเวทีเล็กไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยวสิได้ เคลียร์ข่าวหนางานอยู่ หยุดยางไปหาทีมงานกันครับนี่คือหม่องสิตั้งห้านตั้งเวทีครับ ที่ที่เราจะตั้งเวที ต้องลงมือแต่เช้าขันบ่สันบ่แล้วครับ โอ้โหทีมงานเขาตื่นกันหรือยัง ไม่รู้ว่าทีมงานตื่นหรือยังเนี่ยไปเบิ่งกันครับ ทางเขามาอาจสิ แคบจักหน่อยหนึ่ง ฉันก็สิให้ทีมงานเพิ่นปลดอันนี้ออก เป็นลือ จังแลนมาทางนี้ได้ ไม่รู้ว่าทีมงานตื่นกันเลยอย่างทีมงานนอนอยู่ทั้งพี่ครับ คืนนี้ ตื่นกันไปนอนหลับฝันดีวะ ไปมองใดก็คือจังบ่ฝันแต่เฮา
บ่นอนเราบ่ได้ฝันได้ว่าเปิดมันคือไม่เสื้อเปิดแล้วก็ปิดให้เด้ดอก
หลับ ใจ
รถเราเขาเปิดเอาของเขาปิดอาซาวาอยู่
อ๋อ ที่ทางนอกอย่าตั้งหากติงับแยบงับแยบอยู่หั่นติ
แม่นมันเปิดแล้วมันบ่พาปิดไหม
อืม เห็นแตะปิ้งปิ้งกันไหมเอาสะดอก
ลงมาปิดให้เรื่อยเลย
ทีมงานเขาใหญ่นอนกันอยู่สุหมองครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ทีมงานใกล้จะตื่นหรือยัง ต่างคนต่างกับเมื่อยล้าพี่น้อง นี่ก็สิลุกทำงานแต่เช้าแล้วทั้งพี่ควนทวนทวนแล้ว เสร็จแล้วเขาก็สิได้มาตั้ง จอดอยู่ทางพี่คือเก่าครับมุมทางนี้ จอดได้บ่เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ยังว่าท่านมาสำรวจเด้พี่น้อง หมองอยู่หมองนอนทีมงานเขา ข้างเมียนคือเก่านี่ละหมองนี้ละ คนบ่ทองผีบ่เที่ยว ที่ที่ที่พวกเราอยู่กันหลับกันได้ อืม เป็นเส้นนี้ครับขออนุญาตท่าน ผู้นำชุมชนเป็นขออนุญาตปิดเส้นนี้ครับเพื่อเสียรถจอด ว่าทางนี้เป็นสิตรวจอาวุธเข้า มันสิได้เคลียร์ทางเข้าแล้วครับ ต้องเปิดทางให้แต่ละคันเข้าได้ นี่นะคือสระอยู่ทางนี้เนาะ เปิดหน้าบ้านเนี่ยเพิ่นออกไปทางพุ่นได้ จอดคู่เลน เอาเดี๋ยวทีมงานก็ตื่นครับ พอท่านย่างมาทางนี้จะแก่เด้ ต้องมาจอดเลนนี่ได้ยืน ต่ำข้างล่าง ปล่อยให้รถเล็กสามารถวิ่งกลางได้ เป็นถนนกว้างเส้นทางนี้ครับ ซี ซี ที วี ทีวีวงจรปิด ด้านหน้าก็มีร้านค้าครับ ได้ทำความเข้าใจกับทีมงาน ว่า จอดยังไงไปยังไง เดี๋ยวให้ตื่นกันครับตอนนี้ยังไม่ทันได้ตื่น อยากไปเบิ่งทางเขากันว่าทางเจ้าภาพเพิ่นเคลียร์ ประตูเขาทางพุ่นให้ไป ขึ้นพักกันเอาไฟลงซ่อมกัน ซ่อมซุมือครับ ทีมงานนอนกันอยู่นี่ อาจารย์นักดนตรี ทางนี้ มาทางพี่วัดเพิ่นกว้างเลยครับ ตรงเลยสวยงามเป็นวัดกลางเป็นวัดแรกของ ห้วยเม็ก กลางวัดแรกของห้วยเม็ก เดี๋ยวทางคณะกรรมการมันมาเคลียร์ทางตัวนี้ออกให้ ส่วงล่างส่วงล่างนี่ตัวนี้ ซี ซี ที วี เหลือทางนี้ครับ อืมเอาบ่นอนบ่หลับติ ฝันดีบ่ฝันดีบ่ผู้นอนทั้งพี่ <laughs> เมื่อยผมก็บ่ได้ฝันคือกัน เคลียร์ทางเข้าซะแล้วสิ เข้านี่ครับ ตั้งหันแล้วมันเข่าออกบ่ได้เด้มันต้องเข่าออกทางนี้ ว่าสิฟ้าวตั้งให้ สิบ่ได้ขวางแม่ค้านะ มาทางนี้ เข่าครับแคบ อาจจะแคบนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนี่ยังร้านค้านี่ก็เอาออก มาทางนี้ อ่ะคลิปนี้ไว้สมีสักก้อนพี่น้องครับเดี๋ยวทีมงานน้องเขามาทางนี้แหละ เดี๋ยวพอกันไม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง